สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete and Da ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทานอาหารเช้านะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ จตุจักรคาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะคะของบริเวณจัดอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์นะคะ ให้สำหรับแขกที่มาพักนะคะที่เซ็นทาราแกรนด์นะคะ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะ อาหารเช้าบุฟเฟ่ต์นะคะ ของโรงแรมระดับ ห้า ดาวกัน รับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พนักงานก็นะคะ พาเรามานั่งที่โต๊ะนะคะ
ค่ะ or latte
She had latte again. Yeah, some latte.
ลาเต้สองค่ะ
Yes.
ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ บรรยากาศนะคะ อาหารเช้านะคะ ที่นี่ก็จะค่อนข้างยุ่งนะคะ busy busy นิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ แขกที่มาพักทุกท่านนะคะ เราถ่ายวิดีโอก็เหมือนเสียมารยาทนิดๆนะคะ แต่ว่าเราอยากเก็บบรรยากาศนะคะ มาฝากทุกท่านนะคะ ในส่วนของคอนเทนต์อาหารเช้าที่เซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลลาดพร้าวที่นี่ค่ะ ลักษณะของอาหารเช้าที่นี่นะคะ ก็จะจัดเป็นร้านนะคะ มีหลากหลายให้เลือกนะคะ แต่ว่าแขกที่มาพักเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็บริเวณที่ที่จัดก็จะเป็นก็ค่อนข้างกว้างนะคะ แต่เพียงแต่ว่าแขกมาพักแล้วก็ลงมาพร้อมกันเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อ่า แอร์โฮสเตส หรือว่า
โอเค
อ่า ท่านที่มาพักแล้วก็มาทำธุระในกรุงเทพ
Mm.
อ่า
And that one's
ก็มาในเวลาเดียวกันนะคะ
normal bacon now.
ก็จะยุ่งๆนิดนึงนะคะ
Oh, it's all normal.
เออเอาเท่าไหร่
ดูบรรยากาศกันนะคะทุกท่าน
Probably over the back
No, the same
Yeah. Yeah, so that's three pieces.
นะ
That's me. It's all very similar, isn't it?
อืม
Yeah, okay.
โอเค
And what about eggs?
Omelette or
Mm.
or
I don't know, it's like, uh, fried, uh, yeah, that one.
ไข่ กระทะ ไข่กระทะ or omelette? You want omelette?
Have you got normal eggs?
You want omelette or you want like that?
I have the standard.
Want omelette?
Yeah. Oh no, I won't have omelette.
Have to order
That's too long. Just have a normal.
normal. What is that?
Yeah, standard egg.
Yeah, like that เนาะ
Have you got standard eggs here?
อันนี้อะไร Sausage.
They're over here. They're further down. See the eggs down here? No, further. Further, no, right there.
This sausage.
See in here?
This one.
Yeah. I'll just have one of those.
This one.
Yeah, I see there's a bit of scrambled egg in there.
Yeah.
โอเค Okay, go over there. Um,
No, that's mushroom. That's mushroom.
no, no, fish.
Looks like mushroom.
Yeah,
Mushroom, isn't it?
fish, fish.
Mm-hmm. So maybe a piece of that.
What you? Yeah.
Piece of that. Yeah.
อันนี้เอาไหม เอา fish ไหม ไม่เอา
No, just have a piece of cheese.
Pickle,
Yeah, pickle.
pickle fish.
So just cut me a piece of cheese off. Something like that. That's the, uh, like a Gruyere sticky cheese. Nice. Put that round the potatoes. I need a fork. <laughs> Oh, that'll do. Yeah.
อืม
Do you want a piece?
No. ค่ะ
ค่ะจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้ค่ะที่จัดนะคะโซนอาหารจะเป็นโซนๆนะคะมีโซนเอเชียนะคะมียุโรปแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปาท่องโก๋นะคะปาท่องโก๋นั่นเองนะคะ ก็เรานั่งอยู่ในส่วนที่ไกลนะคะเราก็เลยตักทุกอย่าง <laughs> ลงในจานนะคะก็คือแบบว่า คือไม่อยากเดินบ่อยเอาง่ายๆนะคะก็นี่แหละค่ะก็ตักตักตักใส่จานเลยนะคะ
Cake, isn't it? Lovely, I think.
อืม
Oh, I fancy some of those later.
มี โดนัทด้วย
Sure. They look really nice. We'll come up to this and get our another plate and get what we want.
อืม อืม อืม
You do croissants?
อืม ซอง
Yeah, nice croissants. So they've got everything.
They cut for you.
Yeah, so I just go, look at the bread.
อืม
Bread.
Yeah, they cut.
I'll have some of that lovely bread.
อ่าโอเค
I'm going to come up here after.
Coffee?
Coffee มาแล้ว
ค่ะก่อนหน้านี้ดาเห็นนะคะแอร์โฮสเตสเขาอยู่ที่ซุ้มของก๋วยเตี๋ยวเป็ดตรงนี้ค่ะ ดาก็เลยอยากมาลองบ้างนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะที่จตุจักรคาเฟ่เซ็นทาราแกรนด์นะคะ อยากลองชิมนะคะ ก็เลยมาสั่งบ้างค่ะ
อืม อืม ซุปอร่อย
This is great. It's a, it's a piano.
อา
It's a piano keyboard. It's an old telephone.
อา
We had one like that. It's an old telephone. You speak in here
อา ได้วัน
and you, you pick that up. That's what it used to be like.
อืม
Oh my goodness.
Now นี่แหละ
It's a long time ago. It's quite cool though.
อันนี้เป็นอันนี้ด้วยนี่
Yeah, it's like the old cart.
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์นะคะที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
The old selling cart.
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank everyone for watching. Bye bye.